สวัสดีค่ะทุกคนป้านุชมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาทานปูหลนนะคะ ปูเค็ม ปูนาค่ะ ปูนาหลน เคยทำไปให้เพื่อนทาน เพื่อนบอกว่า ปูหลนรสชาติที่เถื่อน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 แต่ก็อร่อยนะจ๊ะ เถื่อนยังไงเหรอคะ บ้านๆเลยค่ะ รสชาติชาวบ้านค่ะทุกคน วันนี้แล้วก็มีนี่ เนื้อทอดข้าวหอมมะลิอร่อยค่ะทุกคน ฝีมือป้ารับรองว่าเด็ดจริงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะเนื้อทอดค่ะปูหล่นป้านะ รสชาติชาวบ้านเลยค่ะ อร่อยจริงเด็ดจริงค่ะ ข้าวหอมหอมมาก มันต้องกินใจมันนะคะ นี่ค่ะอืมกินปูหลนกับข้าว เป็นอะไรที่กินข้าวได้เยอะมากค่ะทุกคนอืมนี่ค่ะกระดองปู ปูหลน อร่อยมาก ก็ใช้ปูนานะคะทุกคน มันจะได้รสชาติเค็มๆแล้วใช้ปูเค็มค่ะไม่ใช้ปูจืด เนื้อทอดทอดเองหมักเอง หมักเสร็จก็ใส่ถุง แยกแยกแยกไว้เป็นชุดๆเวลาเราจะกินเป็นมื้อๆค่ะทุกคน แล้วเวลาจะทอดป้าก็มาทอดทีละทีละทีละถุง มีหมูสับมีกุ้งแห้งนะคะ ป้าก็สับสับรวมกัน นี่ค่ะ มีหมูสับมีกุ้งแห้ง มีตะไคร้ หอมแดง โขลกรวมกันค่ะ พริกขี้หนู ถ้าใครกินเผ็ดก็ ใส่พริกขี้หนูสวนได้นะคะ กินข้าวสวยให้เหมือนข้าวเหนียว เนื้อทอดอร่อย หมักไว้ <coughs> ไม่ต่ำกว่าสามเดือน ใส่ช่องฟิตแยกไว้เป็นถุงๆ จะกินแล้วค่อยมาทอด แป๊บเดียวค่ะ ได้กินละ จะแทะปู นะคะทุกคน ถ้ากินพวกนี้ อ้วนตายเลยป้ากินข้าวแบบกินหมดน่ะ กินไม่เหลือเลยข้าวอ่ะ ป้ากินมะเขือเปราะไม่เป็นค่ะทุกคน เชื่อไหมอ่ะ กินมะเขือเปราะ มะเขือเปราะฟัก ไม่ชอบเลย เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยค่ะ ยัง ทรมานมากเลยให้กินมะเขือเปราะ ข้าวหมดแล้ว ดูดิ กินอาหารถูกปากมันสุดยอด อืม ค่ะทุกคนปู ปูนา อร่อย อร่อยกินจะหมดเลย เนื้อทอด รสชาติดีมาก ชมตัวเองนะคะทุกคน ถ้าป้ามีเวลา ป้าชอบทำกับข้าวนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีเวลา ทำงานทุกวันเลย อยากจะกินข้าวอีก ไม่ไหว เนื้อทอดก็อร่อย ปูก็อร่อย อืม เสียดายข้าว กินให้หมด อืม อืม ดูสิ อร่อย ได้ ได้ กินน้ำก่อนนะทุกคน ปูหลนอร่อยมากค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ คลิปหน้ามาใหม่นะคะ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้อัดแบบคลิปจริงจังจะใช้คลิปสั้นๆ สิบห้าวิ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะทุกคน ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย